ดีครับผม เอ็ม เอ็กซ์ คนเล่น อาร์ โอ วี เก่งที่สุดในโลก ก็พี่ก็ได้อัดคลิปตอนที่พี่เล่น Zanis ก็ไปดูความโหดของพี่กันเลยดีกว่านะ เอาเลยมึงใจเย็นดิ เอากลางดิ เปิดกลางเลย เปิดกลางเลย เอาเลยเลย เอาเลย เอาเลย เอาเลยเพื่อน วิ่งไปแล้ว ฟาด สวย เป็นแค่นักมวยอย่าซ่าให้มาก เดี๋ยวก็ร่วงไอ้ควาย ล้างได้เพื่อน เปิดเลย มึงเปิดเลย เปิดเลย เดี๋ยวกูเปิดให้ก็ได้สัส อันตีแล้ว สวย สวย มาหลอดยืนนิ่ง เอาดิ มาหลอดยืนนิ่ง ตายเตะกลับแล้วน่ะ เอาไม่กลับไอ้สัตว์ตายไปดิ ตายไปดิ นี่ไงห้าวเหรอห้าวเหรอ อืม พวกพี่ไม่อ่อนขนาดนั้นนะนะ damage แค่นี้ทำพี่ไม่ได้ว่าพูดเลย <laughs>
เก็บขยะสิ เดินข้ามทำไม
ก็ผมไม่ได้ทิ้งนะ
ไม่ได้ทิ้ง แล้วเก็บไม่ได้หรือไง
ครูทิ้งเปล่า
เปล่า
แล้วครูเก็บไม่ได้หรือไง
วันหลังไม่ต้องมาเรียกฉันว่าครู
จริงเหรอไอ้ชาย
โรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองของเธอ
ออกไป
ทำไม
บ้านกู มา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 บน
Okay.
บนเอาบน เอาแล้วเลยเนี่ย ฟาดไอ้สัตว์ตายไปดิ โอโอเมนไม่ทันนี่เว้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ด้วงด้วงด้วง โอ้ไม่ทัน มันบินไปนู่นแล้วเคลียร์คลิปดิ สวย เอาป้อมป้อมบนได้เนี่ย
Okay.
มามามา กูตีนกก่อนไอ้เหี้ยนกบ่อยไอเวน <laughs> นี่นี่เอามันได้เนี่ย แม่งคนห้าวเลยเหี้ยวิ่งมาตีคลิปตรงนี้ไอเวน
Nope.
<laughs> สวย ก็ตายอ่ะน้องๆก็พี่โหดคืนไม่พูดเยอะเจ็บคอ ได้เอาป้อมได้ป้อมได้ ตีป้อมตีป้อมไอ้เหี้ย อ้าวให้เตะไม่อยากตายนี่หว่า สวยให้เตะตาย กูขอตีป้อมก่อนเพื่อน กูขอตีป้อมก่อนเพื่อนกูตายอีเวนเลย เออไอสัตว์ เจ็ดแม่กูห่วงแต่ตีป้อมไอเวน <laughs> เหี้ย อายเลยกูดอกนี้อายเลย พี่ไม่ได้ด้วยไอเวนเอ้ยมันคำหยาบตรงไหนอะครับน้องๆดูดิ ด้วงเอาป้อมไม่แตกหรอกไอสัตว์มันวิ่งไปนู่นแล้วมันกลัวไอ้ควายมันกลัวกูอ่ะอืม เอามามา เอาบนได้เนี่ยเอาบนได้เอาบนได้ เอามันวิ่งไปไหนแล้ววะไอเวนเฮ้ย มาไม่ทันมาไม่ทัน ไอเวน เราต้องดักพุ่มทุกคนมีคนเดินผ่านมาเราจะอันอันตีฟาดทันทีนะทุกคน หาแต่อยู่กลางเราวิ่งไปพุ่มนี้ดีกว่าเอ้า ไอ้แรดไอ้เหี้ยมาเหยียบบานาพ่อมึงไอ้เวนเอ้ย แผนแตกไอ้สัตว์แผนแตก ขอฟาร์มก่อนนะใจเย็นกันนะทุกคน อย่ารอนะทุกคนเดี๋ยวแพ้นะทุกคน ชัยชนะจะเกิดถ้าเราใจเย็นนะทุกคน ดักคุ้มทุกคนดักคุ้มไอ้แล้วเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โหจบแล้วไปเพื่อนสวยเพื่อนเตดักไปเพื่อนเตดักไป เดี๋ยวพี่กำลังเสิร์ฟมาแล้วเตดักไป เฮ้ยเหี้ยล่างโดนล่างโดน มาช่วยดิ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูตีบนให้เพื่อน ไม่ต้องห่วงบนพี่ตีแตกอยู่แล้วครับน้องๆล่างล่างไหวไหวไม่ได้ล่าง โอ้ช่างแม่งเฮียกูตีบัฟดีกว่าฟาร์มดีกว่าขอฟาร์มก่อนนะเพื่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าพี่เกิดพี่พาชนะแน่นอนทั้งน้อง ดักคุ้มดักคุ้มวิไฮเตะไอสัตว์มาดิมาดิมาดิเยอะเยอะเยอะไอสัตว์ถอยถอยถอย <laughs> เออจะเป่าคาถามหานิยมเอ้ยตีว่ามันนี่ สวย เอาเฮียเพื่อนโดน เอาเพื่อนเอาเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน มาดิมาดิมาดิอ่อนหนีควายอ่อนชิบหายไอสัตว์ ลุกตุ๊ดลุกตุ๊ด เคลียร์เคลียร์มาก่อนอ้าวแล้วเอาดิมาดิมาดิแล้วโอ้ยเฮีย กูให้สองเลยอ่ะมึงออกจากป้อมมากูให้สองเลยอ่ะ มาดิมาดิ อย่าอย่าตีมังกรกูเอาเฮียล่างโดน ล่างโดนไปล่างได้มาล่างมาล่าง บอกเลยพวกที่นี่ตายแล้วตายแล้วน่ะ มาหลอดตายเนี่ย ฟาดอันนึงฟาดไปทีนึง มาดิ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 ไอ้เหี้ยด้วงเอามาดิด้วงด้วงมาดิชนะชนะเอาเลยเอาเลย ถอยถอยเอาเลยเอาเลยดิเอาเลยเอาเลยเอาเลยหายเตะมาค่ะ ฟาดฟาด ฟาดอะไรอะไรหายเตะอะไร ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ปูปูตีป้อมก่อนไอ้สัตว์ มามามาตีป้อมได้ ไอ้เหี้ยแรกแม่งตัวเต็งเอ้าไอ้เหี้ยจะถอยมาดิถอยถอยเหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์ เออได้ป้อมได้ป้อม โอ้ยเมดกูยังห้าวเลยสัตว์ <laughs> จบได้เนี่ย เอ้ยถอยถอยไอ้เหี้ย มาหลอดไอเวน กลางได้ป้อมกลาง ป้อมป้อมบนได้นั่นแหละ ถอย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  มาหลอดอย่างห้าวเลยเฮ้ยมันโดนมาแล้วไอ้สัตว์ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมา กูไม่มีบัฟไอ้สัตว์ กูกลับไปตีบัฟกันหนึ่งถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอยดิถอยดิมึงถอยดิ ถอยสัตว์ถอยตายไม่หัวขอให้ถอย ถอยถอยถอยกูขอไปตีบัฟก่อนไอ้สัตว์กูไม่มีบัฟ ถอยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาหลอดเอาเลย บอกเลยอย่าอย่าอย่าไปกลัวลูกพี่มาแล้ว เอาเฮียตีนกกันหนึ่งไอ้สัตว์ <laughs> เอาแลดมึงห้าวห้าวใช่ไหมหือถอยไปที ไม่โดนน้ำหมีด้วยสัตว์แล้วตายแล้วน่ะแลกแลกตายแลกตาย ตีป้อมตีป้อมบนป้อมบนได้ป้อมบนได้ พวกมึงใจเย็นนะเดี๋ยวมึงบวกก่อนตีป้อมก่อนเอาด้วงด้วงเหรอไอ้สัตว์ด้วงเหรอด้วงเหรอเอาดิโอโอเมนอ่ะโอเมนเอาเอาดิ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 อีเหี้ยกูตายมันล็อกกูมันล็อกกูไอ้สัตว์กูจะตายตีป้อมตีป้อมสัตว์เออ กูเกือบตายอีเวน มาหลอดได้เนี่ยเอาดีมาหลอดโอ้อ้าวไอ้เฮียมันบินไม่นู่นแล้วไอ้เวน ไอ้เฮียแป๊บนึงขอตีป้อมกลางก่อน อย่าตายนะไอ้เวนตายแพ้นะเนี่ย มาออกมาสวนตายแพ้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยใครมาใครมาป้อมตีมึงนั่นไอ้เวน เฮ้ยเอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ยอย่าใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเพื่อนกูขอตีมังกรแป๊บนึงเพื่อน ปับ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 โหนี่ขนาด Zanis ไม่มีรูนะเนี่ยดูดิอืมก็คนมันโหด ขอฟาร์มอีกนิดนึงแล้วกันเพื่อน ขอฟาร์มอีกนิดนึง ตีดักตีดักตีดักเพื่อนตีดัก ตีดักตีดักสไลเย่ ดักสไลเย่ เอสวย กูปล่อยบนได้ไหมเนี่ย โอ้โหกูว่าไปปล่อยกลางดีกว่าเพื่อนมาปล่อยกลางมา บวกกลางดีกว่าเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน รอไปหนึ่งเพื่อนเอาเลย ฟาดให้เตะเอาให้เตะให้ให้เตะหนีหนีมันหนีไอ้สัตว์มันหนี ไปไหนอ้าวเฮียไม่ได้ไอ้ควายมันล้าดูดิทุกคนมันล้าผมอ่ะ ไอ้เฮียกูว่าตีป้อมแตกเหอะ แล้วตายแล้วน่ะ สวย มาหลอกมาเอาโดดมาทำเฮียนี่เอาแตกก่อนไอ้ควายช้าไปไอ้เออ ก็ชนะอีกแล้วครับน้องๆดูดิ ก็คนมันโหดทำอะไรมันก็โหดไปหมดอะครับน้องๆอืม ซึ่งดูดิ ได้ดาวมาครับน้องๆอุ้ยเกือบได้สองดาวอะไรเนี่ย อะไรอะเมด เอ็ม วี พี ได้ไงอะโอ้จบแล้ว ควายกูทำเกมตั้งนานไอเวนควายเอ้ย กูโยนแน่รอบหน้ากูโยนแน่